ต้นมปลายเรียนที่
มอเลยนะ
มต้นกับมปลายเรียนที่
เรียนที่ไหนนะ
คือจะบอกว่าถูกแล้ว
มต้นกับมปลายเรียนที่สตรีทุ่งสง
โอ้โหสตรีสตรี
เออ
สตรีทุ่งสงอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับอำเภอทุ่งสงด้วยแล้วก็
แล้วทุกวัน ทุกวันนี้อะ
ตอนนี้ก็อยู่อ่าขึ้นปีหนึ่งมหาลัยรังสิตใช่ครับ
จบมหกแล้ว เรียนคณะอะไรครับ
มหาวิทยาลัยละเออ
มหาวิทยาลัยรังสิต
คณะอะไร
คณะอะไรครับ
คณะดนตรีครับ
เอกอะไร
เอกขับร้องแจ๊ส
แจ๊สไม่ใช่แจ๊สเอาใหม่เอกขับร้องอะไร
แจ๊ส แจ๊ส แจ๊ส
เออถูกแต่จริงๆไม่ต้องบิดปากนะแจ๊ส
แจ๊ส
แล้วเรียนเรียนไปกี่เทอมแล้ว
แจ๊ส ยังไม่ได้เรียนอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้รู้จักเพื่อนยังไม่ได้
ยังไม่ได้มาถมนิเทศอะไรเลย
ก็เข้าแนวแนวบอกว่าจบม
อ้าว
หก มาตอนนี้จบมหกมา
ใช่รอยต่อเหมือนโซ่อย่างเงี้ย
แล้วจ่ายตังค์หรือยัง
จ่ายไปแล้ว
โอเค รู้เรื่อง
สบายไป
โอเคทางโรงเรียนไม่มีปัญหาเลยแบบนี้
ต่อมา พีเค
เคก็เรียน